โอ้อาจารย์ขอบคุณพระเจ้าเนาะเช้าเช้าอากาศดีมากเลย
ครับ อากาศสดชื่นนะครับเพราะว่าทุกตอนเช้าแล้วครับนกก็อยู่ต้นใหญ่นี้นะครับ
อ๋อ มีหน้าเสียงนกดังมาก
ใช่ใช่เหมือนคล้ายกับสรรเสริญพระเจ้า
อ่า ครับก็เดี๋ยวเราจะพาพี่น้องเยี่ยมชมนะ
ทุกตอนเช้า โอเคยินดีครับยินดีครับ
รอบๆตัวอาคาร พอเห็นว่ามีการก่อสร้างอาคารเพิ่มเติมเดี๋ยวเราแวะมาทักทายพี่น้องหน้ากล้องกันนิดหนึ่ง
ครับ ครับ ครับครับครับ
นะครับ โอเคพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ตอนนี้ผมยังคงอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับที่นี่เป็นพระคริสตธรรมฟ้าใหม่นะครับเป็นโรงเรียนพระคัมภีร์นะครับเดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำตัวครับ
ครับครับ ครับผมชื่อตีวิลีแล้วครับก็เป็นฝ่ายวิชาการอยู่ที่พระคริสตธรรมฟ้าใหม่แล้วครับ
ครับ อ๋อที่นี่บทมากี่ปีแล้วอาจารย์
จริงๆพระคริสตธรรมแล้วครับก็มีอายุเก้าปีแล้วครับก็ตั้งแต่สองศูนย์หนึ่งหนึ่งก็อยู่ที่อยู่ในเมืองทงหูเตนนะครับแต่หลังจากนั้นใช่เราซื้อที่ดินแล้วก็ก่อสร้างแล้วก็ประมาณสองศูนย์หนึ่งหกแล้วครับประมาณสี่ปีก่อนเราย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วครับ
อ๋อแล้วย้ายมาที่นี่ เราระดับการศึกษาที่นี่มีระดับไหนบ้างฮะ
เอ่อเริ่มเริ่มเริ่มต้นแรกๆแล้วครับเรามีปตรี
ป.ตรี
ศาสนศาสตรีแล้วครับ
ครับ
แต่หลังจากนั้นก็ประมาณสองศูนย์หนึ่งหก สี่ปีก่อนนะครับเราจะเริ่ม
อืม
เราได้เริ่มศาสนศาสตร์โทแล้วครับ
โทด้วยมีทั้งตรีมีทั้งโท
ครับ ครับ
เลยมีการขยายอาคารพระเจ้าอวยพรเดี๋ยวเราจะพาพี่น้องเยี่ยมชมบริเวณโดยรอบนะครับให้อาจารย์แนะนำตัวอาคารต่างๆนะครับตามมาเลยครับ
ใช่ครับ ครับครับขอบคุณครับ
โอ้โหอาจารย์นี่ตัวอาคารนี้คืออะไรฮะ
คือโบสถ์ เป็นโบสถ์ของพระคริสตธรรมครับ
อ๋อเป็นโบสถ์ของพระคริสตธรรม
ครับ
อันนี้จุกี่คนฮะ
อันนี้ประมาณสองร้อยคนครับ
สองร้อยคน
ก็ ภายใน นักศึกษาของเราและครูบาอาจารย์ครับ
โอ้โหแสดงว่าเป็นหลังคาทรงสูงเนาะโอโถง
ครับครับก็สูงถึงประมาณสามชั้นนะครับ
สามชั้นเลยเหรอ
อาจจะเท่ากันสามอาคารที่สร้างใหม่แล้วครับให้มันดูเท่าเท่ากันอย่างนี้นะครับ
อ่า นี่เรากำลังตีโครงเหล็กเพื่อรองรับ
ใช่ ใช่ครับครับ
เพราะว่าถ้าว่าจะตีอะไรนะเทปูน
ครับ แต่ปูนจะได้มีแข็งแรงเป็นโครงโครงที่เป็นมีลายเส้น
อ่า อืม
จะรับน้ำหนักได้
โอ้โหแข็งแรงจริงๆ
ครับ อันนี้แข็งแรงมากเลยในประเทศไทยช่างบอกว่าไม่มีกี่ที่ใช้ใช้
แข็งแรงมาก ใช้เยอะขนาดนี้เพื่อเพื่อรองรับในการก่อสร้าง
ใช้เยอะขนาดนี้ เพราะว่าโครงสร้างนี้ใช้ปูนนะครับที่ประเทศไทยก็ไม่ค่อยนิยมมีแต่เมทัลชีท
ไม่ไม่มีเออ ใช่
หรืออาจจะกระเบื้อง
คือหลังคาเนี่ยข้างบนเนี่ยเทซีเมนต์ด้วย
ใช่ใช่
อย่างนี้กันความร้อนได้มหาศาลเลย
ครับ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 
เสียงด้วยเนาะเพราะหลังคาฝนเวลาตก
เสียงกันเสียงอันนี้ก็กันเอ็กโคด้วย
อ่าเอ็กโคด้วยอ๋อ
ออกแบบเป็นสามเหลี่ยมอย่างเงี้ย
แล้วเดี๋ยวพี่น้องครับเรามีตึกทางด้านขวามือผมไปทางนู้นเนี่ยแล้วค่อยไปดูด้วยกันนะครับอาจารย์ไปไปดูทางไปดูตึกทางนู้นก่อน
ครับ ใช่ครับครับครับโอเคครับ
โอ้โห เดี๋ยวเสร็จมาเนี่ยสวยงามแน่นอน
อ๋อก็ขอบคุณพระเจ้าขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับ
อ่า ครับ
A
นี้นะ
A หนึ่งจะเป็นข้างล่างจะเป็นเอ่อ lecture เอ่อ lecture room เป็นเอ่อ
เป็นห้องเกี่ยวกับ
เป็นห้องของอาจารย์
อ๋อเป็นห้องของอาจารย์เป็นเป็นห้องเป็นห้องไป
เป็นเป็นห้องเป็นเป็นห้อง ครับสามารถจะให้คำปรึกษาหรือจะชี้แจงการบ้านเป็นอ้ย่างนี้เลยครับ
โอ ครับและชั้นสอง
ชั้นสองเอ่อ A A หนึ่งกับ A สองทั้งหมดแล้วครับก็เป็นห้องเรียน
อ๋อเป็นห้องเรียน
แล้วก็เป็นห้องสัมมนา
และชั้นสามนะฮะ
ครับ ชั้นสามจะเป็นบ้านพักของครูบาอาจารย์
อ๋อครูบา
คณาจารย์ที่อยู่ที่นี่ประจำอยู่เรื่อยจะเป็นห้องแขก
หรือบางที เป็นวิทยากรมาพัก
ใช่ใช่ถ้าอาจารย์ฟูมาที่นี่แล้วก็สามารถมาที่นี่
อ๋อ สามารถพักข้างบนนี้ได้
ข้างบน
แล้วส่วนฝั่งนี้
ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับชั้น
อ่า
ชั้นสามชั้นสามก็เป็น บ้านพักเหมือนกัน
บ้านพักเหมือนกัน
ของอาจารย์แล้วก็ชั้นสองก็เป็น ห้องห้องเรียนแล้วก็ห้องเรียนเราจะพยายามที่จะพัฒนามีทีวี
อืม
มีเคเบิล
อ๋ออ๋ออ๋อ
เคเบิลก็เดินเดินสายทั้งหมดเลย
อ๋อโอเคเดี๋ยวเรา
อาคาร ครับ
เดี๋ยวเราปรับมุมกล้องนิดนึงนะเพื่อพี่น้องได้เห็นบริเวณโดยรอบนะครับ
ครับ ครับครับครับ
ห้องนี้เป็นอะไรครับอาจารย์
ห้องนี้เป็นอาคาร เอ หนึ่ง นะครับก็ข้างล่างจะเป็น
เอ หนึ่งแล้วก็
General Office เป็นสำนักงานใหญ่นะครับ
อ๋อเป็นสำนักงานใหญ่
ก็อาจารย์ก็ทำงานอยู่ที่นี่แหละครับ
อ่าแล้วที่นี่ข้างหน้าเดี๋ยวเราเดินไปดูนิดนึง
โอเคครับครับ
นะครับเดินไปดูนิดนึง ตรงนี้จะเป็นห้องย่อยๆ
อันนี้ย่อยใช่
อ่าห้องย่อยๆโอ
เราทั้งหมดมีเก้าห้องนะครับอย่างเช่น้อันนี้เป็นห้องห้องที่สองแล้ว
ห้องที่สองละ
อ่าครับเรามาถึงก็มีอาจารย์ก็ทำงานอยู่ข้างในแล้วก็มีตู้ แล้วก็
อืม
ถ้าวันนักศึกษามา ปรึกษาเกี่ยวกับการบ้านหรืออาจจะมีชีวิต
อ๋อหรืออธิษฐานเผื่อปรึกษาด้านชีวิต
ใช่เกี่ยวกับชีวิตต้องปรึกษาก็เป็นส่วนตัวที่
ครับ นี่มีกี่ห้องเนี่ยอาจารย์ก็หลายห้องอยู่นะ
ทั้งหมด ทั้งหมดมีมีเก้าห้องนะครับที่นี่ที่นี่จะมีสี่ห้องแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็มีห้าห้องครับ
อ่าอ๋อเก้าห้อง อ๋อ
ครับ
ก็พูดง่ายว่าอาจารย์แต่ละห้องก็ประจำห้องเหล่านี้
ประจำใช่ใช่
นะครับก็ บริเวณที่ใช้คุ้มค่าจริงๆนะ
ใช่ ครับ
ใช้เต็มพื้นที่นะครับ
ครับ
เต็มพื้นที่เลย นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินขึ้นชั้นชั้นสองนะชั้นสองชั้นสาม
ครับผมครับครับ
จริงๆมีลิฟต์ด้วยนะอาจารย์เนาะ
ครับครับเมื่อกี้เราออกจากรีบแล้วครับ
อ่าพอเดินมานี่ปุ๊บเราจะเห็นโรงอาหารละ
อ่าโรงอาหารใช่
อ่าข้างหน้าเป็นโรงอาหาร
ครับ
นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องนะครับนี่แบบโหแบบดิบๆเลยนะ
นี่บันได ขึ้นไป
ยังสร้างไม่เสร็จ
ครับ
นี่เป็นคลิปประวัติศาสตร์นะ
อันนี้ คิดว่าเมษาปีหน้าจะเสร็จ
เมษาปีหน้าจะเสร็จ
ครับ
เอ๊ะการอาจารย์ตรงนี้ตรงนี้เป็นลิฟต์เนาะ
ครับ อ่าใช่เป็นรีบครับ
สำหรับผู้ที่ไม่สามารถเดินขึ้นบันไดได้เป็นผู้อาวุโสหรือว่าพี่น้องที่
ใช่ใช่ ครับ
มีปัญหาเรื่องสุขภาพ
ใช่ครับครับ
ตัวอาคารนี่เชื่อมต่อใช่ไหมฮะ
ครับอันนี้ walkway แล้วครับก็เชื่อมต่ออาคารทั้งหมดเลยจะสีเขียวแล้วครับที่เราเห็นมาถึง
โอ้ สีเขียว
เอ สอง
อ่า
แล้วก็ มาที่นี่แล้วก็ไปถึงเอ
มาที่นี่
หนึ่ง
เอ หนึ่ง ด้วยอ่ะเราเดินไปนิดหนึ่งเดินไปดูเอหนึ่ง
แล้วก็ไป โอเคครับ
นิดหนึ่ง
แล้วก็ เอ หนึ่ง ก็ต่อต่อที่โรงอาหารนะครับ
นะตรงระเบียงนี้ก็โปร่งเนาะเราสามารถเห็นพื้นที่โดยรอบ
ครับ ครับครับ
โอ้นี่ไงเชื่อมไปนู่นด้วยนะครับ
ใช่ไปถึงที่นู่น
และที่นี่มีห้องย่อยอีก
ก็ที่นี่เป็นห้องเรียนนะครับ
อ๋อเป็นห้องเรียนละ
ห้องเรียนมีเก้าห้องนะครับ
โอ้เก้าห้อง
ครับฝั่งนี้จะมีสี่ห้อง
ติดแอร์ทุกห้องไหมฮะ
ครับติดแอร์แล้วก็ติดทีวี
ทีวีด้วยเคเบิลด้วย
เคเบิล ครับ
ระบบอินเทอร์เน็ตพร้อมความเร็วสูง
อินเทอร์เน็ตพร้อมแล้วครับความเร็วสูงนะครับ
โอ้โหขอบคุณพระเจ้า
เพื่อเราจะห้องสมุดที่ไหนก็พยายามพัฒนา
อ่าแล้วก็ต่อเชื่อมไปอีกอาคารตรงนี้เป็นอาคารผู้ชายด้านนู้น
อาคารผู้ชายแล้วครับอันนี้
เป็นหอพักด้วย
ใช่สามารถต่อได้
อ่า
ก็เลยถ้าฝนตกก็ไม่เป็นไรแล้วครับ
อ่านี่ที่บอกว่าอาคารที่เราจะเท
ที่บัวกำลังกำลังเทปูนอยู่แล้วครับ
อ่าตอนนี้ปูเหล็กอยู่
ครับครับ
นะครับเดี๋ยวก็เทซีเมนต์
อาทิตย์หน้าใช่แทนซีเมนต์
อาทิตย์หน้า นะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไป ชั้นสามด้วยกัน
ชั้นสามโอเคครับ
ครับ นี่เราเดินขึ้นบันไดชั้นสามนะครับ โหเสร็จขึ้นมาผมว่าต้องสวยงาม
อ๋อก็ขอพระเจ้าทรงอวยพรนะครับ
วิวกว้าง พระเจ้าอวยพร ต้องเดินดีๆนะ เอาละครับพี่น้องครับตอนนี้เราขึ้นมา ชั้นสูงสุดแล้วเนาะ
ครับชั้นสาม
มีมีดาดฟ้าไหมอาจารย์ไม่มีเนาะมีหรือเปล่า
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีนะ
เพราะว่ามีโซลาร์เซลล์อยู่ที่ข้างข้างบน
อ๋อมีโซลาร์เซลล์อยู่ข้างบน โอ้นี่มีห้องย่อยอีกเยอะเลยอาจารย์
มีใช่เพราะว่าเป็นบ้านพักของอาจารย์นะครับ ก็มีก็มีประมาณเจ็ดห้องนะครับ
อ๋อ มีประมาณเจ็ดห้อง
เมื่อเมื่อกี้เราได้ยินเสียงนะครับก็คือถึงเวลากินอาหารเช้า
เสียง ถึงเวลาทานอาหารเช้าละ
ให้นักศึกษามาแล้ว
อ่าตรงนี้จะเป็นห้องพัก
<laughs> ห้องพักของอาจารย์นะครับ
อาจารย์นะครับและเป็นห้องพักสำหรับวิทยากรด้วย
ครับ ครับครับครับทั้งหมดเลย
นะครับตรงนี้นะฮะ
วิววิวก็สวยมากเลยครับ
วิวสวยนะครับ
ครับถ้าสร้างเสร็จแล้วเรามองที่นี่ไปไปมามา
อืม โอ้โหสบายสบายเลย
ครับ
นะครับขอบคุณพระเจ้า
ที่เราเห็นสีขาวแล้วก็เป็นเฟสแรกเราสร้างสามอาคารนะครับอันนี้เป็นอาคารหนึ่งก็คือเป็นโรงอาหาร
อื
แล้วก็ข้างบนจะเป็นห้องรับแขก
ม อ๋อใช่ใช่
ชั่วคราวแล้วครับ แล้วก็
มีสองอาคาร
ที่เราเห็นเป็นอาคาร เอ หนึ่ง นะครับ
เอ หนึ่ง นะครับ
ครับ
และตรงนี้
แล้วก็มี walkway มีเดินทางเดินเชื่อม
อ่า walkway แล้วก็เดินมาที่
เชื่อมมาที่นี่จะเป็นชั้นสามนะครับจะเป็น
ชั้นสาม
ห้องพักของครูบาอาจารย์เรื่อจะเป็น
อ่า
เป็นแขกแล้วครับผู้ผู้สอนนะครับ
แล้วข้างบนอย่างที่เราบอกไว้ใช่ไหม
ข้างบนก็เป็น
เราติดตั้งโซลาร์เซลล์
โซโซลาร์เซลล์แล้วครับ
โอ้โหอลังการจริงๆนะครับ
ครับ
โอเคตอนนี้เรามาอยู่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวเราเดินตรงไปที่โรงอาหารเลยนะครับโรงอาหารเลย
ครับ
นะครับ มาทานมื้อเช้าก็มีน้องๆนักศึกษานะครับ เขาก็จะทำอาหารให้เรารับประทาน นะครับ พี่น้องคงจำได้นะครับนี่คือส่วนของห้องอาจารย์
ของใช่ห้องอาจารย์ทำงานนะครับ
ห้องอาจารย์ทำงานที่นี่นะครับ แล้วเดินทะลุนะครับมายังตัวอาคาร
ที่ข้างหน้าจะเป็นเชื่อมกับหอชายแล้วครับ
หอชายนะครับ
แต่เราจะไม่ขึ้นไปมีประตูอนาคตมีประตูไว้อยู่
ใช่ใช่ก็จะมี
ครับ เราจะเลี้ยวซ้าย
มีอาณาเขตบริเวณนี้หนึ่งเรามาถึงนี่เราเลี้ยวซ้ายนะครับก็จะไปที่
ครับ
นะครับโรงอาหาร นะตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ โอ้โหมีทางลาดด้วย
โรงอาหารข้างบนชั่วคราวแล้วก็จะห้องเอ่อเป็นห้องรับแขกนะครับ
อ่า ใช่ <laughs> ผมเองก็พักอยู่ข้างบน
ที่ที่อาจารย์พักอยู่
ใช่นี่ก็เป็น
เป็นโรงอาหารนะครับ
นะครับเป็นโรงอาหารนะครับที่
มีเล่นปิงปองด้วย
มีที่ออกกำลังกายและปิงปองเดี๋ยวเราจะทานอาหารที่นี่ด้วยกันนะครับ
ตอนเช้านักศึกษาก็ทำกับข้าวอันนี้น้องนกนะครับก็เป็นปีที่หนึ่งโอ้ยทำกับข้าวมันอร่อยมาก
น้องนกน้องนก อ่า
วันนี้ทำเมนูน้ำพริกปลากระป๋อง
เลย แนะแนะนำเอ่ออันนี้ปลาเอ่อปลากระป๋อง
เออ ปลากระป๋อง
ใช่น้ำพริกปลากระป๋อง
อันนี้เป็น
ผัดผักค่ะ
อันนี้ผัดผัก
ผัดผักรวมใส่ไข่ด้วย
อืม มีแคบหมูด้วย
นะครับ โอ้โห อ่า อร่อยอร่อยแน่ๆ
<laughs> อร่อย อร่อยแน่ๆเลย